สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไปสงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
และขอให้ ทุกอย่าง ผ่านพ้นไปด้วยดี และขอให้ทุกคนมี มีโชคมีใจ และผมเองก็ มั่นใจว่ารัฐบาล และผมเองก็จะพยายามแนะนำสิ่งที่ดีๆ แก้ปัญหาที่บ้านเมืองนะครับเชื่อว่าท่านนายกและคณะรัฐมนตรี จะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วในปีปีนี้ผมว่าปีนี้หันหน้าหันหลังละปีหน้านี่จะเป็นปีรุ่งเรืองแล้วนะครับ ปีนี้อาจจะ อาจจะอีกหน่อยเพราะว่าต้นปีมัน เขารัฐบาลใจงบมาได้ใจงบแคบใจงบแบบงบประจำงบลงทุนเนี่ยมาได้เพื่อแต่ผมว่าหลังจากกลางปีนี้เป็นต้นไปเนี่ย ก็เริ่มจะดีขึ้นแต่ปีหน้ามั่นใจว่าบ้านเมืองเราจะดีขึ้นเพราะผมไปไหนเนี่ย เห็นห้างค้าปิด เห็นความแห้งแล้งเห็นอะไรอย่างเนี้ยผมผมเอ็นดูผมเอ็นดูประชาชน ผมเอ็นดูประชาชนนะแล้วผมก็คิดว่า มันเป็นหน้าที่ ที่อดีตนายกคนหนึ่งที่ยังฮักบ้านเมืองเป็นห่วงบ้านเมือง ก็จะได้มาช่วยกัน ก็อยากจะขอให้พี่น้อง มีกำลังใจว่าประเมินแล้วครับทุกอย่างจะพลิกมาเหมือนเดิมนะครับก็ขอให้ กำลังใจทุกคนนะครับมีความสุขทุกคนครับครับขอบคุณนะครับ
ชื่นบานรับพรปีใหม่สมดัง